สวัสดีค่ะ วันนี้เราก็จะมารีวิว Love Potion กันนะคะลิปนี่ลิป เรา เราจะมาเลือกสี อันนี้กันเลยนะคะ เราอะอยากได้สีชมพูกับสีดำเพราะว่ามันจะได้เข้ากับลิปเนี่ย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  แล้วก็อยากได้ secret ด้วยนะ เดี๋ยวเราก็จะมาแกะกันเลยค่ะ ตื่นเต้นมากได้ครั้งแรกในชีวิต นี่เราจะมาแกะกันเลย แกะเลยอืม อืม อืม อืมก็ได้เลย สวยมากดูดิมันเป็นแบบเรืองแสง แบบ แกะกันเลย แกะยังไงอ่ะ อ๋อนี่ไง ไง สุ่มกัน เหมือนได้สีดำเลยอะแต่ไม่เห็นนะนี่สีอะไรอะ เฮ้ยได้สีม่วงก็เกือบคล้ายกับสีชมพูอยู่นะ มาเราจะมาดูลิปกันเลย นี่ อืม เปิดออกมาเลยนี่ลิปเรา เป็นแบบ วิบวิบปับปับเราสั่งมันเป็นสีดำนะทุกคน เราก็จะเอาพวงกุญแจมาห้อย กับลิปกันเลย ถ้าเราเก็บไม่ได้ก็จะไม่ห้อยนะ ต้องใช้สมาธิมากๆอันนี้ไงเก็บได้แล้ว กว่าจะออกมา อุ้ยแต่มันก็เข้าอยู่เด้อ โอ๊ยใส่ยากอะ่ะโอ๊ยหลุดอีกโอ๊ย ตรงนี้เหมือนกับใส่มานานนะ เออใส่เข้าไปใส่เข้าไปดิ เออใส่ไม่ได้ เออใส่ได้เลย นี่ได้แล้วทุกคนนี่มันก็จะเป็นแบบนี้เลย แล้วลองมาทากันเลยนะทุกคนว่ามันเป็นยังไง นี่ เป็นแบบนี้นะทุกคนแล้วมาทาว่ามันเป็น อืม อืมกลิ่นหอมมาก หอมอ่ะ เหมือนน้ำหอมเลยอะดูดิ ปากเงาเลยอะอืม สีเหมือนในรูปมาก ลองมาทาแขนนะ ทาแขนมันก็จะเป็นแบบสีใสๆนะทุกคนเนี่ย เนี่ยมันก็เป็นสีใสๆ ออกดำๆนิดนึง ก็เป็นแบบ glitter นะทุกคน อืม ตรงไหนที่ชอบที่สุดเลยไหมทุกคน กลิ่นมัน คือโคตรหอม หอมมากเหมือนกับลูกอมอ่ะ หอมจริง กลิ่นให้เท่าไหร่ไหม สิบเต็มสิบ ให้สิบไปเลย ให้ร้อยล้านไปเลยก็ได้อ่ะ โคตรหอม โอ้ หอมมากเหมือนกับลูกอม สำหรับคลิปนี้ก็จบไปแล้ว ก็กดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ด้วยนะคะ กดกระดิ่งกุ้งกิ้งกุ้งกิ้ง ไว้เจอกันใหม่ค่ะ บ๊ายบาย